สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะมาแล้วค่ะ สวย เฉียบ เนี้ยบ by Post ที วี นะคะแปดโมงเช้าแบบนี้เจอกับจิ๊บซันนี่แล้วก็ปอนนะคะ
ค่ะ
เมื่อคืนต้องบอกเลยว่าฝนตกอุ้
อื
โอ้โ
ม
ย
ห
พัทยาน้ำท่วมหนักมาก
อืม
เอ่อละภาพล่าสุดเป็นแบบรถคันหนึ่งแล้วก็ท่วมขึ้นมาจนถึงกระจกข้างรถเลยนะ
โอ
อืม
คะ สูง้ขนาดนั้นเลยนะคะ
อืม
ล่าสุดนี้ก็มีเอ่อเรื่องราวที่เขาแชร์กันมา วันนี้เราไม่ได้เอาคลิปมาให้ดูนะคะแต่ว่าหลาย
ค่ะ อืม
ๆ คนน่าจะได้ดูกันแล้ว คือเกิดจากเหตุการณ์คือฝนตกนี่แหละตกหนักมากตรงเขื่อนเขื่อนลำตะคองอะนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีเอ่อชายหญิงหนึ่งคู่ขี่บิ๊กไบค์
อืม
อืม
มานะคะ
ค่ะ
แล้วก็ผู้ชายเนี่ยมีสติดีมากเขาแชร์ในในกรณีที่ว่าตอนที่แชร์เนี่ยคือแชร์เป็นเรื่องแบบเฮ้ยแฟนเนี่ยผู้ชายหน้าตาไม่ได้แบบดีมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ผู้หญิงหน้าตาสวยมากอยากจะรู้ไหมว่าทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงรักผู้ชายคนนี้มากทำไมเขาถึงเป็น
เออเออ ค่ะ อืม
อืม
แฟนกัน
ค่ะ
เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะก็คือตรงเขื่อนลำตะคองเนี่ยต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นช่วงถนนที่ขับและอันตรายมาก
อืม
แล้วประกอบกับตอนนั้นเนี่ยฝนตกหนักด้วยนะคะก็เลยเกิดเหตุการณ์ว่าบิ๊กไบค์เนี่ยล้มคือลื่น
โอ้ ค่ะ
อืม
นะคะแล้วก็ถลายออกไปนะคะรถเนี่ยจะกลิ้งไปไหนก็แล้วแต่แต่ผู้ชายคนนี้มีสติมากก็คือกอดแฟนตัวเองไว้
อืม
คือเหมือนจับตัวแฟนตัวเองไว้เนี่ยแหละนะคะแล้วก็มันพอมันจับไม่อยู่ปุ๊บผู้หญิงก็กระเด็นไปอีกกระเด็นไปจนไกลประมาณหนึ่งสุดท้ายเนี่ยภาพไปจบตรงที่ว่าผู้ชายเอามือเนี่ยคว้าหมวกกันน็อกคือเหมือนตรงข้างหน้าเนี่ยคว้าไว้กันน็อก
อืม
คือเพราะว่าเราไม่รู้ว่าหัวจะกระเด็นไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่คือเป็นสติตอนที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นแต่ว่าสิ่งที่จะเอามาเตือนเนี่ยก็คือปกติแล้วเนี่ยเวลาเราขี่บิ๊กไบค์เนี่ยทางธรรมดาก็ยังอันตรายเลย
ค่ะ
อืม
ใช่
นะคะเพราะฝนตกเนี่ยก็ต้องระวังให้มากขึ้นแล้วก็บางทีคลิปนี้คือเป็นคลิปที่โชคดีคือล้มในจังหวะที่ไม่มีรถสวนมาพอดี
อืม
อืมค่ะ
รู้ไหมว่าตอนที่เขาล้มล้มไปปุ๊บแล้วกระเด็นมาอยู่ตรงข้างนี้ปุ๊บพอเสร็จจบเหตุการณ์นั้นอ่ะมีรถบรรทุกสวนมานะคะ
โอ้โห
โอ้
จังหวะนั้นมีรถบรรทุกสวนมาจริงๆถ้าถ้าใครได้ดูคลิปนะคะคือเป็นโชคดีมากๆอันนี้เป็นเป็นเรื่องราวของความโชคดีแต่ถ้ามันไม่โชคดีล่ะเออ
ย
ใช่
อืม
อย่างเงี้ยต้องระวังนะคะ
อืม
ค่ะ
ไม่ใช่แค่คุณที่เดือดร้อนคนอื่นก็ด้วย
ใช่
ใช่
อืม
ก็ช่วงนี้นะคะ
ค่ะ
หน้าฝนก็เรียกได้ว่าฝนตกกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ค่ะ
แน่นอนปัญหามันก็ต้องมีตามหน้าฝนอยู่แล้ว
อืม
ค่ะ
ฝนตกรถติดถนนลื่น
ค่ะ
อืม
รวมถึงอีกหนึ่งปัญหาที่เราต้องเจอนั่นก็คือปัญหาเกี่ยวกับน้ำท่วมด้วย
ค่ะ
อืม
ก็อยากจะบอกเลยนะคะ ว่าตอนนี้ค่ะหลายคนก็เรื่องฝนตกแก้ไม่ได้
อืม
เรื่องรถติดนี่ก็เรียกได้ว่าไม่ต้องฝนตกก็แก้ไม่ได้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือน้ำท่วม น้ำท่วมส่วนใหญ่นี่ก็เกิดจากการที่น้ำขังอยู่บริเวณถนนเยอะ
อืม
ตอนนี้ค่ะไม่ใช่แค่ประเทศไทยประเทศเดียวที่ประสบปัญหานี้นะคะ
ค่ะ
ก็เรียกได้ว่าหลายประเทศเลยทั่วโลกที่เขาเจอปัญหานี้ แล้วก็หาวิธีการแก้กันค่ะ แล้ววันนี้ค่ะก็มีหลายไอเดียเลยนะคะ จากหลายประเทศที่เขาเอามาฝากกัน ว่า
อืม
ค่ะ
เป็นวิธีแก้ปัญหาน้ำท่วมในแบบของเขานะคะ ก็ นี่แหละค่ะ ถ้าเกิดว่าฝนตกรถติดน้ำท่วม ถ้าน้ำมันท่วมบนผิวพื้นผิวถนนเนี่ยนะคะ
อืม
ก็ให้พื้นผิวถนนเนี่ยดูดน้ำลงไปเลย
อืม
อยากรู้ไหมคะว่าทำยังไง เรามีภาพมาให้ดูด้วย
ค่ะ
นี่เลยนะคะ วิธีการแก้ปัญหานะคะ ที่เขาบอกว่าแนวคิดที่บอกว่าให้พื้นผิวถนนเนี่ยดูดน้ำลงไป
อุ้ย เหมือนมายากลน่ะ
เฮ้ย
เอง
มันลงไปไหนอ่ะ
ใช่ อันนี้คือขั้นแรกนะคะ
เออ
ชิ้นแรกนี่เป็นนวัตกรรมค่ะ ที่ชื่อว่า Top Mix เอ่อ Permeable นะคะ โดยการใช้พื้นผิวถนนเนี่ยเป็นพื้นที่ระบายน้ำค่ะ โดยลักษณะพื้นผิวถนนนี้นะคะ ก็จะเป็นคอนกรีตที่ก่อตัวเป็นแบบช่องว่างนะคะ
เฮ้ย
ให้มีน้ำไหลซึมลงไปได้ค่ะ
มายากลมาก
แล้วก็ยังมีพื้นผิวถนนชั้นล่างนะคะ ที่เขาเรียกได้ว่าไว้เป็นที่ตั้งระบายน้ำโดยเฉพาะ
ดีอ่ะ
ก็คือด้านบนอาจจะเป็นคอนกรีต ด้านล่างนี่ก็คือรับน้ำโดยเฉพาะเพื่อต่อ
เหมือนเป็นแอ่ง
อืม
ท่อ
เอาอย่างนี้ก็ดีสิ
ใช
เออมันก็ซับ
่อืม
เหมือนเก็บน้ำได้ด้วยนะ
ลงไปอืมนั่นน่ะสิ
แล้วพอหน้าแล้งนี่ก็
อืม
ค่ะ
คือใช้น้ำจากตรงนั้นได้อีกนะ
ถูกต้อง
อืม
แล้วก็มีอีกหนึ่งแนวคิดนะคะ
อืม
นี่เป็นแนวคิดที่สองนะคะ เป็นนวัตกรรมที่มีชื่อว่า Portable Interlocking นะคะ Concrete Pavement นั่นเองค่ะ อยากรู้เป็นยังไงมีภาพมาให้ชมด้วยอันนี้ นี่เลย อันนี้นะคะก็จะเป็นคอนกรีตตัวหนอนแบบที่เราเห็นกันบ่อยๆค่ะ ตามทางเท้าเนี่ยแหละ และความพิเศษนะคะของเจ้าพื้นผิวถนนแบบนี้เนี่ยก็คือการเตรียมพื้นผิวด้านล่างถึง สาม ชั้น เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการซึมซับน้ำนั่นเองค่ะ
อืม
ด้านบนสุดก็จะเป็นคอนกรีตที่ออกแบบมาเป็นตัวหนอนนะคะ ที่เราเห็นกัน ส่วนต่อมานะคะด้านอันที่สองนะคะก็จะเป็นช่องช่องว่างระบายน้ำค่ะ ซึ่งเหมาะมากเลยนะคะ แบบนี้กับการทำพื้นผิวจราจรลานจอดรถสนามกีฬาหรือว่าถนนหนทางในหมู่บ้านด้วยค่ะ
ฉันก็อยากจะเอาแก้วไปรองด้านล่าง
เออ
คล้ายๆเป็นการแบบกรองน้ำให้เรียบร้อยแล้ว
นี่ไง
เอาให้จริงนะ <laughs>
แต่อยากจะบอกนะว่าต่อให้คิดนวัตกรรมใดๆก็ตามออกมาจะเก๋ไก๋ขนาดไหนในการระบายพื้นผิวแบบระบายน้ำ
ค่ะ อืม
อยากจะบอกว่ายังไงมันก็จะท่วมอยู่ดี ถ้าเกิดว่าคนในประเทศนั้นหรือคนบริเวณนั้นขาดจิตใต้สำนึกนะคะ ก็ช่วยกันค่ะดูแลรักษาความสะอาดบน พื้นผิวถนนนะคะ รวมถึงนะคะ หยุดได้แล้วกับการทิ้งขยะลงท่อน้ำต่างๆ
อืม
อืมอืม
นะคะ เพราะว่าเวลาเกิดปัญหาขึ้นทีเนี่ย
ค่ะ อืม
เราก็เอาไปโทษภายนอกหมดเลยโทษรัฐบาล
อืม
โทษระบบ โทษการระบายน้ำ โทษนู่นโทษนี่ จริงๆแล้วปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยอาจจะอยู่ที่จิตสำนึกเราก็ได้นะคะ ที่แบบ
ค่ะ
เออเออเดินเดินเดินตามถนนเราคิดว่าขยะชิ้นหนึ่งของเราอ่ะมันไม่มีผลหรอกเออก็ทิ้งทิ้งไปไม่เป็นไรหรอกพลาสติกชิ้นเล็กๆบางๆแต่อาจจะรู้ไหมคะว่าพลาสติกชิ้นนั้นอาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุของการเกิดน้ำท่วมก็ได้
อืม
อืม
ค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่เราพอจะช่วยกันได้เนาะนอกจากรีไซเคิล
ค่ะ
อืม
เอ่อ reuse อะไรต่างๆ
อืม
แล้วเนี่ย เมื่อวานนี้ไงโครงการดีๆที่คุณหยวนเอามา
อ่ะฮะ
เออใช่
ปลูกป่า ปลูกป่านี่ก็ช่วยได้มากเลยทีเดียวกับ
ถูก
ค่ะ
การที่อย่างน้อยฝนตกลงมายังมีอะไรพอซับน้ำอุ้มน้ำไว้
อืม
ใช
บ้าง
่
ถูก
ไม่ใช่ถ้าเป็นเขาหัวโล้นเนี่ยอะไรตกลงมาก็เหวี่ยงลงเมืองหมดเลยอย่างเงี้ยนะคะ
นั่นสินั่นสิ
อืม
เออดังนั้นใครพอช่วยอะไรได้ก็ช่วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เอามากันที่เรื่องต่อไปบ้างเขาบอกว่ารถเมล์เนี่ยเป็นที่ที่คนติดเชื้อโรคมากที่สุดคุณรู้ไหม
อ้าวจริงก็ไม่รู้ใครขึ้นบ้างขอโทษนะคะแค่ขี้มูกก็
เอ๊ะ
จาม
ว่า เออ
ไอแล้วมือก็ไปจับราว
คายหมักฝรั่งโอ้ ย
คือหมักหมมอ่ะพูดง่ายๆราวอ่ะราว
อืม
อืม
อืมค่ะ
รถเมล์ต่างๆเนี่ยนะคะดังนั้นเนี่ยประเทศศรีลังกาเป็นประเทศหนึ่งที่ผู้คนส่วนใหญ่ใช้รถเมล์เป็นยานพาหนะนะคะแล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าอย่างบ้านเราบางบางคันมีนะ
อืม ค่ะ อืม
ที่เป็นเจลล้างมืออ่ะ
อืม
ให้ให้คนที่ขึ้น
อ๋อขึ้น
อ่า
ไปใช้เนี่ยสามารถที่จะเออล้างมือฆ่า
มาปุ๊บ อืมล้างมือ
ค่ะ
เชื้อโรคได้แต่ก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นทุกประเทศไง
อืม
อย่างศรีลังกาเนี่ยเขาไม่มีนะคะดังนั้นก็เลยเกิดแคมเปญดีๆขึ้นจากโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะคะ โรงพยาบาลเนี่ยมีชื่อว่า Asiri Hospital นะคะเขาเนี่ยไปปิ๊งไอเดียค่ะกับการไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะ
อืมอืม
รถเมล์ก็โอ้ยคนติดเชื้อเนาะ
ยังไงก็ต้องใช้อืม
ทำยังไงล่ะ
โอ
เอางี้แล้วกันขายตั๋ว
๊ย
<coughs> แต่ตั๋วที่ให้เนี่ยไม่ใช่กระดาษแล้วมีเลขเหมือนบ้านเรานะ
เออเออเป็นยังไงอ่ะ
เป็นสบู่ให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลย
เฮ้ย
หืม
Soap Bus Ticket นี่เองนะคะนี่
อืมยังไงล่ะ
ช่วยดูแลสุขอนามัย
เหรอ
นี่ ที่ปริ้นออกมาเนี่ยนะคะใบบางๆแบบนี้เหมือนกระดาษแต่คุณจับจับถูๆนี่ลื่นนะ
โอ้ยเอาดีไปอีกสิ
อ้าว
ใช่
ทำความสะอาดกันใหญ่เลยนะอย่างนี้
พอคุณลงจากรถเมล์ปุ๊บอ้าวหาก๊อกน้ำหน่อยล้างมือสิคะ
โอ้
นี่เป็นกระดาษใช้ได้ทั้งหมดเลยนะคะก็ถือว่าชาวเมืองก็แฮปปี้เนาะ
นี่เขาเอาหยิบมาดมกันใหญ่เลยเนาะ
หอมด้วย
อืม
เออ
นี่ก็
เก๋เก๋แคมเปญนี้ชอบจังเลย
ใช่แล้วเป็นแคมเปญดีๆนะคะที่แต่ก็อย่างว่าเป็นแคมเปญของโรงพยาบาลหนึ่งเท่านั้นก็จะเรียกได้ว่านำร่องเนาะเป็น
อืม
อืม
ค่ะ
ตัวอย่างว่าเออใครอยากทำก็ทำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
คงจะไม่สามารถจะครอบคลุมได้ทั้งประเทศแต่อย่างหนึ่งที่ต้องเอ่อปลูกฝังกันก็คือว่าการรักความสะอาดตรงนี้เพื่อปกป้องตัวเองให้สุขภาพดีนะคะ
อืม
ค่ะ
เอาบางทีดิฉันเนี่ยไปเข้าห้องน้ำ
เออ
ในปั๊ม บางคนเดินออกมาแล้วก็เดินออกไปเลยนะ
อืม
ไม่มีล้างมือนะไม่ได้นะเข้าห้องน้ำต้องล้างมือนะ
อืมอืม ต้องล้างมือเออ
อืม
เออนะคะจุดนี้ต้องปลูกฝังกันค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เบรกหน้าคุณผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหนเพราะว่าเรามีแชมป์หมอดูแห่งประเทศไทย
อืม เนี่ยหนูงงมากกำลังจะถามว่าเอ๊ะหมอดูเขามีแชมป์กันด้วยเหรอ
หรอ
แล้วที่สำคัญประกวดยังไง
เออ
เออ
วัดยังไงวัดตรงไหนนะแต่เป็นว่าถ้าถึงขั้นเป็นแชมป์เราต้องแม่นแน่นอนสักครู่เดียวค่ะ
ค่ะ ถูกต้อง
สนับสนุนโดย โอโตยะ ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร ปราศจากแอลกอฮอล์และน้ำตาล โมเดิร์นฟอร์มเฟอร์นิเจอร์